สวัสดีครับทุกคน BAN GU ENG นะครับ วันนี้ผมพาพี่อิสระมาดูแกลเลอรี่แห่งหนึ่งนะ ชื่อแกลเลอรี่ VER Gallery นะเออ VER Gallery มันเป็นเนื้อหาที่คิดว่าเด็กรุ่นใหม่อะกำลังสนใจนะเขาใช้คำว่าช่วงชิงทรัพยากรจากวัยรุ่นนะ เป็นงานที่เสียดสีเกี่ยวกับการโดนเอาไปในสิ่งต่างๆ ของคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าพี่อิสระน่าจะเหมาะอะไรเงี้ยเออซึ่งพี่อิสระยังไม่รู้อะไรเลยเออ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้อะไรเลยมาแบบมามามาเลยอ่ะ
เออมาแบบมาเลยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่อิสระดูแล้วจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยนะที่จริงผมเคยเดินมาแล้วครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเข้าไปเจอพี่คนหนึ่งเขาจะเป็นคนแบบอธิบายงานให้ฟังนะบางทีงานพวกนี้แบบแม่งดูแล้วไม่เข้าใจอ่ะต้องมีคนอธิบายให้ฟังอ่ะเข้าไปดูเลยดีกว่าครับ
จริงๆอ่ะแค่น็อตบอกว่าพี่มาดูงานศิลปะกันก็มาละ
เอ
<laughs> หาเวลามาแล้วยังไม่รู้อะไรเลยนะ
อนะ เออคนสายศิลปะอย่างงี้นะมันต้องแบบว่าสนใจอ่ะ
ใช่
อ่าแล้วนี้คือพี่พีนะครับอ่ะพี่พีมีไมค์ของตัวเอง งานนี้มันคืออะไรยังไงครับพี่
ความจริงเข้าไปดูข้างในแล้วเราจะรู้ว่าข้างนอกมันเป็นอะไร
อ๋อไอชิ้นนี้ใช่ไหม
อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราถามก่อน
อันนี้ก็คือชิ้นหนึ่งแล้วตอนแรกเราก็นึกว่าอ่ะไว้เฉยๆให้อ่ะเป็นเหมือนแบบโชว์ว่าข้างในมีงานนะ
อ่า
อ๋อแต่
ซึ่งซึ่งความจริงมันคือชิ้นงานแต่ว่าจะยังบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรต้องฟังข้างในก่อน
คือตั้งใจวางไว้ตรงนี้มีความตั้งใจบางอย่าง
ใช่
อ่ะงั้นถามก่อนมาอยู่ตรงเนี้ยรู้สึกยังไง
มันใต้มืออ่ะมันเหมือนโดนกดอ่ะแล้วเพดานมันมันตั้งใจว่าแบบให้ให้อยู่อย่างนี้ด้วยอ่ะ
ใช่
อ่า
เออให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราโดนกดอยู่ตลอดเวลา
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน
อยู่ใต้ฝ่ามือใครถ้าเป็นตีนนี่ <laughs> ใช่เลยนะ อันนี้เดาแล้วเริ่มเดาเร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 ามาเราเดา
ใต้ตีน ใต้ฝา
ความจริงแล้วปกติที่นี่จะไม่มีอุโมงค์ตรงนี้
อืม
อ่าฮะ
แต่ว่าพอเป็นงานเนี้ยเขาก็จงใจจะให้เราเดินผ่านอุโมงค์อันนี้ออกมาเหมือนกับว่าเรากำลังแบบวาร์ปมาสู่อะไรบางอย่าง
อ๋ออันนี้คือบิว
อ่า
บิวอินขึ้นมาใหม่
ใช่ built-in ขึ้นมาเลย
อ่า
เริ่มอธิบายแต่ละส่วนให้ฟังดีกว่าความจริงแล้วงานนะคะเริ่มถ่ายจริงๆอ่ะปีสองพันสิบเจ็ดปีนั้นเนี่ยมันจะมีข่าวน้องเมยเคยได้ยินใช่ไหมที่เป็นนักเรียนทหารเสียชีวิตระหว่างการโดนทำโทษ
เออ อืม
เสร็จแล้วศิลปินเขาก็สนใจเรื่องทหารที่อยู่ในค่ายอะไรพวกเนี้ยความจริงแล้ว
อืม
background ของศิลปินเนี่ยศิลปินอายุเท่าเราเลยคืออายุยี่สิบเจ็ดเมื่อห้าปีก่อนยังเด็กๆอยู่เลยยี่สิบสองอะไรเงี้ยเขาก็เพิ่งผ่านการเรียนรอดอเรียนอะไรพวกนี้มาเขาก็เลยสนใจว่าภาพถ่ายเนี่ยมันทำงานกับโฆษณาชวนเชื่อยังไงบ้างทีนี้ต่อจากน้องเมยเขาก็เลยสนใจว่ามันมีท่าไหนอีกบ้างที่แบบทหารใช้ในการทรมานนักเรียนเราจะเห็นกันว่ามันจะมีท่าหนึ่งที่แบบเอาหัวลงลงพื้นอย่างนี้ใช่ปะ
อืม
อ่ะ มาเริ่มจากชิ้นนั้นค่ะ
ว้าวนี่อันอันข้างบนนี้
ใช่ชิ้นนั้นอะความจริงแล้วมันเป็นภาพที่กลับหัวอยู่
อือฮึ
ก็คือหัวอยู่บนพื้นแล้วก็เท้าอะอย่างสูงขึ้นมาบนบนผนังนั่นก็เป็นท่าที่อีกท่าหนึ่งแหละที่ใช้ในการทรมานนักเรียนทหาร ซึ่งศิลปินก็ลองทำท่านี้แล้วเขาก็เจอว่าเฮ้ยท่ามันแบบ ปวดหัวมากท่ามันเจ็บมากทีนี้เขาก็เลยลองไปดูท่าอื่นแล้วเขาก็มาเจอ ท่านี้เหมือนกัน
อ๋อแล้วแล้วอันนี้มันแบบว่าเขามีแบบลูกเล่นแบบในการฟลิปภาพด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือความจริงแล้วอันนี้เขาให้แบบอะใส่ชุดสีดำแล้วก็ติดไฟรอบๆมันเลยเหมือนกับว่าเครื่องให้ความบันเทิงหรือว่ามีเป็นไฟวิบวับเป็น
อือฮึ
อ่า
อ่าเป็นหุ่น
ให้ลง festive ใช่ไหม
ให้กับ อ่าให้กับอะไรบางอย่างอันนี้ก็เหมือนกันคือถ้าดูจริงๆเหมือนกับน้ำพุมนุษย์
อ่า
อืม
อ่าแต่ว่าท่าเนี้ยจริงๆแล้วอะมันเป็นอีกท่าหนึ่งที่ใช้ในการทำโทษนักเรียนทหารรูปนั้นอะมันเลยฟลิปรูปให้เหมือนกับว่าเขาอะกำลังยืนอยู่แต่ว่าความจริงแล้วกำลังคว่ำอยู่
ความอยู่
แล้วทำไมเขาถึงต้องฟลิปว่ายืนอ่ะ
มันจะได้ดูไม่รุนแรงไงคนดูก็บันเทิง
อ่
อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อดูสวยดีอ๋อนี่
า มีไฟ
แต่นี่เขาทรมานนะ
อ่า
อืม มันดูเป็นเหมือนแบบไม่ใช่แค่รูปคนอะแต่มันเหมือนเป็นแบบรูปทรงอะไรบางอย่างอันนี้ก็เหมือนกันก็กลายเป็นเหมือนรูปทรงอะไรบางอย่าง
อืม แต่ผมดูแล้วรู้สึกเหมือนว่าแบบเฮ้ยแบบว่าโดนทรมานแต่ว่าแบบที่จริงแบบกูยืนมองขึ้นฟ้าอยู่นะเว้ยอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่
เออ
ให้ไม่รู้สึกว่าแปลก
อืมอืม
อืม ทีนี้ปีเดียวกันก็มีการตายอีกอันหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากมีการสร้างจัดงานศพมีของประดับเยอะแยะ
อืม
ศิลปินก็สนใจว่าทำไมการตายของคนสองคนเนี่ยต่างกันมากๆเขาก็เลยตามไปดูว่าของประดับเหล่านี้มันมาจากไหนเขาก็เลยเจอว่าอ่ะมันมาจากกรมช่างสิบหมู่
อืม
ช่างสิบหมู่เนี่ยเป็นกรมช่างที่มีหน้าที่ในการปั้นรูปปั้นหรือว่าอะไรก็ตามที่จะต้องปั้นหรือทำศิลปะเนี่ยให้กับรัฐบาลขอมาชิ้นนี้บ้างชิ้นนี้แต่ละส่วนนะคะมันก็มาจากช่างสิบหมู่เหมือนกันส่วนหนึ่งก็อยู่ในนี้ด้วยด้วยเช่นข้างบนเนี่ยคือมือของรอสี่ตรงเนี้ยเป็นส่วนตัวของรอแปด แล้วก็ อันเนี้ยเป็นนิ้วมือแต่เป็นนิ้วมือของหลายๆราชการที่พอปั้นเสร็จอะค่ะแล้วมันหลุดอย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวสเก็ตอะเนาะมันก็ไม่ได้มีการแบบจัดให้มันแข็งแรงคงที่มันก็หลุดแล้วศิลปินก็เอามาเรียงกันอีกอันนึงที่เขาไปเจอมาจริงๆศิลปินค้นพบว่าการทำประติมากรรมเนี่ยยกตัวอย่างเช่นพี่จะทำประติมากรรมของพี่อิฐใช่ไหม
อืม
พี่ก็จะบอกว่าอ่ะพี่อิฐเดี๋ยวพี่ขอปั้นหน้านะ แต่ว่าช่วงตัวช่วงแขนช่วงมืออะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวพี่ไปใช้คนอื่นหล่อละกันพี่จะได้ไม่ต้องแบบอยู่ตรงนี้นานๆมันเลยกลายเป็นว่าการที่จะทำอนุสาวรีย์ของใครคนหนึ่งอ่ะ
อืมอืม
มันใช้ส่วนของเขาแค่ไม่กี่ส่วนแต่ว่าส่วนอื่นๆอ่ะมันเอามาจากคนอื่น ก็จะเห็นจากรูปโมนาตรงนี้
อื
เขาก็ไปโม้หน้าของคนอื่นมาก่อนแหละแล้วค่อยแบบปรับแต่งให้เป็นอนุสาวรีย์ของคนอื่นส่วนช่วงตัวเนี่ยคือถ้าเราจะทำอนุสาวรีย์ของใครเราก็อยากได้ตัวที่แบบดีที่สุดถูกไหม
อ่าร่างกาย
อ่า
อืม
ร่างกาย posture ที่ดีที่สุด
ร่างกายที่ดีที่สุดมีซิกแพคมีกล้ามเนื้อที่สุดที่สมบูรณ์ที่สุดเขาก็ไปหาคนที่มี ร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุดอะมาหล่อแล้วร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุดส่วนใหญ่มันจะมาจากไหนมันก็มาจากคนที่ยังอายุไม่เยอะคนที่ยังไม่เหี่ยวและโรยราซึ่งคนเหล่านั้นคือใครคนเหล่านั้นก็คือคนที่อายุเท่าๆกับที่เราเกณฑ์ทหารหรือว่าเท่าๆกับคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกันอยู่
อืม อืม
อืมนี่ก็เหมือนเป็นการช่วงชิงบางอย่าง
อืม อ่ะ
จากคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือการสร้างอนุสาวรีย์คือการเอาร่างของคนอื่นมาแล้วค่อยแปะหน้า
อืม
เหมือน ทำงานกลุ่มอะแต่ว่าได้เครดิตคนเดียว
อ่า
อ๋อพอนี้เริ่มเริ่มเริ่ม
เออ
get concept แล้วอ่าอ่าว่าแบบ
อืม
ใช่ไหม
การสร้างอนุสาวรีย์เนาะมันแบบเออ
อืม
เหมือนว่า
จะสร้างให้ใครสักคนหนึ่งยังต้องใช้ของคนอื่นเลย
อืม
ใช่ไหมอืม
แล้วไม่ไม่มีการรู้ไม่มีการบอกว่าเอาอะไรมาจากใครบ้างสุดท้ายแล้วเครดิตเป็นของผู้นั้นคนเดียว
ใช่แล้วทั้งหมดเนี่ยอย่าลืมว่ามันคือร่างกายที่สมบูรณ์แบบที่สุดช่างสิบหมู่เนี่ยเขาก็ต้องฝึกปั้นร่างกายอยู่แล้วแหละสมัยเราเรียนเราก็จะต้องคอยแบบวาดร่างกายคนวาดคนนั้นคนนี้เราก็ไม่เอาคนที่แบบหน้าตาธรรมดาธรรมดามาวาดเราก็เอาคนที่หน้าตาดีมาฝึกวาดถูกไหมเพราะว่าสัดส่วนมันถูกต้องที่สุดมันก็เลยมาเป็นอีกเซตหนึ่งคือเรื่องนี้มันจะเริ่มตอนที่ศิลปินเขาไปพำนักอยู่ที่เยอรมันศิลปินก็ไปเจอว่าในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีหุ่นที่เรียกว่า transparent man อยู่ transparent man เขาก็เลยถ่ายมาคือชิ้นนี้สองชิ้น transparent man ก็ตามชื่อมันเลยคือเป็นหุ่นมนุษย์ที่ตัวใสเราก็จะเห็นว่าข้างในตัวเราเนี่ยนะมันมีเส้นเลือดตรงไหนบ้างมีเส้นประสาทตรงไหนบ้างอวัยวะต่างๆอยู่ตรงไหนบ้างคือพอเขาไปเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมในต่างประเทศอะร่างกายที่บริสุทธิ์จริงๆอะมันถูกเอามาใช้ในการเรียนรู้เด็กนักเรียนสามารถมาเรียนว่าเฮ้ยตับเราอยู่ตรงไหนนะจูเราอยู่ตรงไหน
อืม
ไส้เราอยู่ตรงไหนบ้าง
จากร่างกายที่สมบูรณ์แบบที่สุด
จากร่างกายที่สมบูรณ์แบบที่สุดใช่
อือฮึ
แต่ในขณะเดียวกันประเทศไทยเนี่ยเราแทบจะหา ร่างกายที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อเอามาศึกษาแทบจะไม่ได้ถูกเอามาใช้เพื่อการสร้างอะไรบางอย่างเพื่อให้เราเทิดทูนเขาเลยมีเป็นเซตตรงนี้ขึ้นมาคือศิลปินถ่ายวิธีการโบหน้าของใครบางคนขึ้นมาเราเคยเห็นพวกแบบเอฟเฟกต์หนังใช่ไหมว่าถ้าแบบเราโมหน้าหรือทำอะไรเอฟเฟกต์เพิ่มเติมมันจะนานแล้วมันจะทรมานมากตัวรูปส่วนอื่นอ่ะมันคือรูปที่เป็นมาจากช่างสิบหมู่ อันนี้ backstory นิดนึงอย่างเช่น เท้าเนี่ยเป็นของสมเด็จย่าจำมือข้างหน้าได้ไหมคะมือข้างหน้าเนี่ยเป็นของสมเด็จย่า
อืม
แล้วอีกอันนึงที่เขาสนใจก็คือว่าเท้าอันเนี้ยมันดูเป็นผู้หญิงมากๆ แต่ถ้าดูมือข้างหน้าเนี่ยจะสังเกตว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นมือผู้ชาย เหมือนร่างหนึ่งเนี่ยสามารถมีเท้าหรือมีมือในบริบทที่แตกต่างกันได้ เพราะว่ามือข้างหน้าศิลปินเล่าให้ฟังว่าเป็นมือที่ใช้ในอนุสาวรีย์ที่อยู่ในกรมทหาร มันเลยมีความแบบผู้ชายผู้ชาย แต่อันเนี้ยคือเป็นอนุสาวรีย์ที่พูดถึงสมเด็จย่าในฐานะที่เป็นแม่
อืม
อืม
เขาก็จะแบบนุ่มนวลขึ้น
สุดท้ายคือแบบไม่ว่าจะอยู่ไหนเป็นหน้าเดิมแต่ร่างกายเปลี่ยนไปตามบริบทที่อยากจะให้คนกลุ่มนั้นบูชา
ใช่ ใช่อขอเข้าไปห้องนั้นดีกว่า
อืมมาเป็นห้องสุดท้าย
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้เริ่มตั้งแต่พื้นเลยนะครับ
ข้างในเลยค่ะ พื้นก็คืองานค่ะ
เริ่มตั้งแต่พื้นเลยนะครับ
พื้นก็คืองานเลยค่ะ
พื้นเป็นหัวคนนะ
ใช่เหยียบหัวมึงเหยียบหัวมึง
ใช่
ว้าว
เหยียบหัวมึงเหยียบหัวมึง
อ่ะให้ทายว่าเป็นหัวใคร
ก็คือหัวคนกินเกลียนทั้งหลาย
เนี่ยพวกเนน ไอ้พวกเนน
คนที่ต้องโดนบังคับตัดผม
ใครต้องโดนบังคับตัดผม
ทหาร
ก็พวกเนนไงครับเขาเรียกพวกเนน
อ่ะเราเคยโดนบังคับตัดผมปะ
เคย
ตอนไหน
อ๋อตอนเรียนตอนอะไรอย่างนี้
ตอนเรียนรอดอ
อ่าเรียนรอดอ
อันนี้คือนักเรียนรอดอ
ว้าว
ประมาณร้อยกว่าคน
โอ้อ๋อนี่เป็นหัวนักเรียนรอดอไม่ใช่หัวของเกณฑ์ทหารด้วย
ซึ่งเขาเอามาวางเรียงอย่างเงี้ย คือพอมันดูไกลๆแล้วมันเหมือนเป็นทุ่งอะไรสักอย่างที่เราหว่านเมล็ดลงไป
อืม
เราก็มองว่าอ่ะเด็กนักเรียนอ่ะคืออนาคตของชาติ คือเมล็ดพันธุ์ของอนาคต
อืม
และนี่คือสิ่งที่เราปฏิบัติกับ อนาคตของชาติ
เมล็ดพันธุ์ของเรา
อืมตรงนี้มันเหมือนเป็นไร่หัวมนุษย์ที่แบบว่าหว่านเมล็ดให้พวกมึงทำทำทำแล้วก็งอกขึ้นมาเป็นเหล่าหัวเกรียน
ใช่ อืม ใช่ ส่วนวิดีโอในเนี้ยเอา message มันก่อนละกัน message มันอะคือเขามองว่าข้างในเนี้ยถ้าไม่ได้จัดดีๆอะมันก็ถูกทิ้ง
อืม
รูปจริงๆของมันคือเรา sculpture หุ่นคนต่างๆที่ โดนทิ้งให้ร้าง แต่ว่า backstory ของมันเนี่ยอันเนี้ยสนุกมากคือสถานที่เนี้ยมันอยู่ที่พัทยาเขาเรียกว่า Love Art Park
อืม
ซึ่งเป็นสวน ที่ทำเลียนแบบสวน Sex Park ในเกาหลี ซึ่งมันเป็นสวนที่ถ้าดูในในนี้จะสังเกตว่ามันเป็นสวนที่มีรูปปั้นคนกำลังมีเพศสัมพันธ์กัน
อืม
หรือว่ารูปปั้นคนที่มีความแบบยั่วยวนอะไรพวกนี้อยู่เต็มพื้นที่ แต่พอโควิดมันลงปั๊บไม่มีใครมาเที่ยวไอ้สวนเนี้ยก็เลยปิดตัวลง
ปล่อยล้าง
อืมศิลป
มันเป็นที่ของของใครอะของรัฐหรือของบุคคล
ของเอกชนค่ะ
ซึ่งอยู่ในพัทยาแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเซ็กด้วย
ใช่
อ่าซึ่งแบบว่าเหมือนแบบรู้กันอ่ะคนทั้งโลกคนทั้งประเทศรู้ว่าพัทยาก็ต้องเซ็กอะไรอย่างนี้แต่ก็ยังมีความปิดกั้นอะไรบางอย่าง
ใช่ ความตั้งใจจริงอ่ะเขามองว่าส่วนเนี้ยมันก็คือเหมือนเป็นอนาคตของอะไรบางอย่าง ถ้าเราไม่ดูแลหรือไม่ทำให้ไอหุ่นที่อยู่ข้างนอกเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้อย่างที่มันควรจะเป็นจริงๆ เราได้ศึกษาร่างกายได้ศึกษาประวัติศาสตร์อย่างที่มันควรจะเป็นน่ะสุดท้ายมันก็จะเป็นแบบส่วนเนี้ย
โอเคแล้วคือผมสังเกตเห็นบางอย่างคือมันเหมือนเป็นกรอบเลนตาด้วยไหม
ใช่ใช่มีกระพริบหลายรอบมาก
ใช่ ใช่
อืมอ๋อมันมีการกระพริบตาด้วย
กระพริบตา ใช่ใช่
มันก็เหมือนเป็นเลนแทนสายตาเขานี่คือสิ่งที่เขาเห็นอะไรเงี้ย
อืมอีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าไอ้ความเป็นวงวงอ่ะมันไปกับหัวด้วยหรือว่าถ้าสังเกตชิ้นเนี้ยมันก็จะเป็นหัวคนเหมือนกันอันนี้ก็มาจาก
อืม
Transparent Man เขาก็เลยเทียบกันกับว่าในเมืองนอกเนี่ย Transparent Man เราก็ได้เรียนหัวได้เรียนรู้ว่าในหัวมีอะไร
อืม
ในขณะที่ถ้าเป็นเมืองไทยก็คือเออหัวต้องเป็นแบบนี้นะ
อืม
อืม
แล้วหัวที่ดีที่สุดไม่ได้เอามาใช้ด้วยใช้หัว
ไม่ได้เอามาใช้
ใช้หัวอื่น
ใช่คือที่เราเล่าไปทั้งหมดอะไอ้นิทรรศการเนี้ยมันเป็นเหมือนภาพฝันในอนาคตว่าเราจะสามารถเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้แบบที่มันควรจะเป็นเหมือนที่เราเข้าไปในพิพิธภัณฑ์แล้วเราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเขาเลยจัดให้มันเหมือนกับว่ามันเป็นเราอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์พิพิธภัณฑ์แห่งอนาคตจากสีแดงหรือสีเขียวอะไรพวกนี้ที่มันแบบกระพริบกระพริบอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
การที่เราต้องเดินผ่านอุโมงค์มาข้างหน้ามันก็เหมือนกับว่าเราวาร์ปข้ามเวลาเป็น time machine มาอันนี้คือความฝันของศิลปินว่าร่างกายที่สมบูรณ์แบบที่สุดอะน่าจะถูกเอามาใช้เพื่อศึกษาเพื่อคนอื่นๆก็คืองานกลุ่มอะให้คนทุกคนอะ ได้ร่วมมือกันได้เครดิตจริงๆได้อะไรจากมันจริงๆไม่ใช่ว่างานกลุ่มแล้วก็ได้เครดิตคนเดียว
อย่างที่จั่วหัวคลิปกันมานะว่ามันคือการช่วงชิงอะไรบางอย่าง
อืม
จากคนรุ่นใหม่ในงานก็ประมาณนี้นะครับมันเป็นงานชื่องานอะไรนะครับงานนี้
ชื่องานว่าร่างนิรันดร์ค่ะชื่องานภาษาอังกฤษคือ Bed Eternal ศิลปินคือฮาริสสีขาวค่ะมีจนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาค่ะแกลเลอรี่เปิดทุกๆพุธถึงอาทิตย์เที่ยงถึงหกโมงค่ะ
ถ้าใครแบบว่าสนใจจะมาดูอะไรเงี้ยก็มาได้ที่ Ver Ver หรือ Ver หรือ วี อี อาร์ ที่นี่เรียกว่าอะไร
เวอร์เรียกว่าเวอร์เลยแบบ
Ver
อืม
เวอร์
อ๋อ Ver นะ
เวอร์ เวอร์เหมือนที่เขาเดินกันอยู่อะ เวอร์
<laughs> เอาเอาอีกนิด
เวอร์เวอร์
<laughs> ก็ยังไงก็ถ้าใครชื่นชอบที่จะมาดูผลงานนะมาดูแค่เอ่อผมกับพี่อิดหรือพี่พีพูดอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพนะมันต้องมาดูไซต์งานจริงมาดูผลงานจริงนะมันจะรู้สึกนะ
จริงๆมาดูก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปก็ก็ดีใช่แล้วเราจะได้
ดีดีเลย
ดูว่าเฮ้ยเราเห็นอะไรเราไม่เห็นอะไรอะไรเงี้ย
เออ อืม
อืม
จริงๆเพราะว่าถ้าเราเห็นไม่ตรงกับที่ศิลปินจะสื่อ ก็ได้ใช่ไหม
ใช่
อืม
ใช่
ไม่เป็นไรเออเราเห็นไม่ตรงกันก็ได้
เราอาจจะมาเห็นว่าแบบเฮ้ยตูดสวยดี
อืม
อืม
ใช่ไหมเอออย่างเงี้ยก็ได้
ใช่
ซึ่งแต่พอมารู้ meaning จริงแล้วแบบว้าวอะไรเงี้ย
อันนั้นคือ message ที่ศิลปินอยากสื่อแต่
อืม
อืม
ด้วยความเป็นงานศิลปะมันสามารถตีความได้หลากหลาย
อืมแล้วโดยส่วนตัวพี่อิดมาดูงานนี้พี่อิดรู้สึกไง
รู้สึกว่า message เขาสื่อสารไปทางหนึ่งชัดมากแต่เขาตั้งชื่องานไม่รู้ว่ากลัวอะไรหรือเปล่ากลัวมีปัญหาหรือเปล่าเออก็เลยแบบผมไม่รู้ว่าเป็นชื่อที่เขาอยากตั้งจริงๆหรือเปล่า
เออ อืม
พอดูจาก meaning ทุกอย่างแล้วเนี่ยมันชัดเจนมาก มันชัดเจนมากว่าเขาอยากพูดเรื่องอะไรอะไรเงี้ย
อืมนะถ้ายังไงใครสนใจก็มาดูได้นะครับถึงวันที่ยี่สิบมีนา
ยี่สิบมีนาค่ะ
โอเค ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ BAN GU ENG เนาะแล้วเดี๋ยวจะไปได้ไปโผล่ในสัปดาห์หารเจ็ดป่ะเนี่ยผมอะ
โผล่อยู่แล้ว
นี่นะก็เดี๋ยวเออฝากติดตามช่องรับทราบนะครับรายการสัปดาห์หารเจ็ดก็อีกช่องหนึ่ง
โผล่อยู่แล้วมาเดินเล่นกันอยู่แล้ว เป็นใช่เป็นช่องช่องบล็อกส่วนตัวใช่
อ่าโอเคงั้นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับไปละ